สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะมาบอกสัดส่วนครับ สองห้องขนาดเมตรหนึ่งครับ สองตัวนี้เมตร 20 เนาะพี่น้อง ผมจะบอกสัดส่วนมันครับผม สำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดว่าวทรงนี้ครับ อยากได้ว่าวทรงนี้นะครับเนาะ ผมจะบอกสัดส่วนครับพี่น้อง อกเมตรหนึ่งครับ ปีกเมตรหนึ่ง ลูกน้อย 50 เซน ตะไลก้นกบอยู่ที่ 15 เซนครับพี่น้อง นี่ครับ เตรียมไม้ไว้ประมาณนี้ครับ การแบ่งส่วนก็วัดจากปลายหัวลงมาหาปีกบนอยู่ที่ 8 เซนครับ จากปีกบนมาหาปีกล่างอยู่ที่ 34 เซนครับ เอวกะ 8 เซนครับพี่น้อง ตรงเอวนี่ 8 เซนครับ ระยะกลางปีกลูกน้อยกะ 17 เซนครับพี่น้อง วัดจากปีกบนมาหาปีกล่างอยู่ที่ 17 เซนครับ ที่เหลือเท่าไหร่ก็ซ่างครับ เป็นหางหมดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ตรงเอวก็แล้วแต่เฮา แล้วแต่เฮามักเนาะ เฮามักเอวแบบใดเฮาก็เฮ็ดเอาครับ คันพี่น้องอยากเฮ็ดคือผมก็ ผมจะวัดตัวนี้ออกมาข้างละ 7 เซนครับ ข้างละ 7 เซน ตัวนี้ข้างละ 4 เซนครับ ข้างใต้วัดข้างละ 4 เซน ตัวนี้ก็ 4 เซนครับ ที่เหลือก็ดึงออกมามัดใส่รถพี่น้องนี่ วัดทอๆ กันเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับสองห้องเนาะครับ ตัวนี้เป็นสองห้องขนาดเมตรหนึ่ง เวลาเราติดธนูไปแล้ว ถ้าเราบ่อยากใส่หางเนาะพี่น้อง ง่ายๆ ครับ เทคนิคง่ายๆ คันเราติดธนูไปแล้ว เราบ่อยากใส่หางกะ ติดธนูแล้วให้ว่าวมันขนานพื้นจังซี่ครับ มันจะบ่ได้ใส่หางครับ ถ้าเราใส่หางเนี่ยมันอยู่ที่ 45 องศาเนาะครับเนาะ ติดหางก็ใส่อยู่ประมาณ 45 องศาก็จะพอดีครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม สำหรับผู้ใดที่อยากได้สัดส่วนนะครับเนาะ อยากได้ว่าวทรงนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ